สวัสดีค่ะ กนกวรรณนะคะ ICN โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ ค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการใช้ FFP2 นะคะ ซึ่ง FFP2 ก็คือ N95 แต่ว่าคุณสมบัติไม่กันน้ำนะคะ อันนี้วิธีการใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เหมือน Surgical Mask เลยนะคะ ก็ตรงบริเวณด้านบนจะเป็นเหล็กนะคะ ก็คล้องที่หูเลย แต่ว่าตัวนี้เขาจะแบบว่าไม่ฟิกกับใบหน้านะคะ ตอนที่ทำ test ครั้งแรกนะคะ จะมีลมออกบริเวณด้านข้างนะคะ หรือคนที่แบบว่าหน้าเล็กๆ ก็จะไม่ค่อยเข้ากับใบหน้าวิธีการนะคะ ก็ให้เราใช้ตัวทันปอนะคะ แปะนะคะซีลตามขอบของ FFP2 นะคะ หรือตามเว้นที่เรารั่วหรือพูดง่ายๆเลยค่ะว่ารั่วตรงไหนก็ปะตรงนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะที่เราซีลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่เจ้า Surgical Mask เพื่อให้เขามีคุณสมบัติกันน้ำนะคะ แค่นี้ก็เป็น N95 นะคะ ที่สามารถกรองได้ 95% ค่ะ